จุดเริ่มต้นจากการที่นักศึกษาชาวเกาหลีใต้ถูกสแกมเมอร์ลวงไปเรียกค่าไถ่ที่กัมพูชา ก่อนที่จะทำการทรมานจนเสียชีวิตและทางภาครัฐรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจของกัมพูชา ต่างก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ค่ะ นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายของการโหมไฟความแค้นระหว่างเกาหลีใต้กับนิคมสแกมเมอร์ในกัมพูชา ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เมื่อสื่อเกาหลีใต้ก็พากันขุดคุ้ยค่ะ จนพบว่ามีชาวเกาหลีถูกลักพาตัวในกัมพูชาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบห้า กว่า สามร้อยสามสิบ คน เรื่องนี้กลายเป็นโหมไฟในใจของคนเกาหลีใต้ทั้งประเทศ ทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างมาก และหนักที่สุดไปจนถึงขั้นเกลียดชังคนกัมพูชา ซึ่งจากตัวเลขในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะก็พบว่ามีชาวกัมพูชาอยู่ในเกาหลีใต้สูงถึง หกหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คน ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาทำงานอย่างถูกกฎหมาย เพียงไม่กี่วันชาวเขมรต่างออกมาเปิดเผยถึงการถูกเลือกปฏิบัติอย่างรุนแรงในเกาหลีใต้ โดยทางด้านของเพจชื่อดังอย่าง Poetry of Bit ก็รวบรวมเอาไว้จำนวนมากค่ะ เพจดังเนี่ยก็แยกเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์เอาไว้นะคะ อย่างเช่นหนึ่ง ถูกไล่จากโรงแรมและแท็กซี่ ชาวกัมพูชาสองคนค่ะ เล่าว่าไปเที่ยวเมืองสุวรรณจังหวัดคยองกี โดยจองโรงแรมเอาไว้สามคืน แล้วก็เข้าพักไปแล้วหนึ่งคืนนะคะ แต่ว่าวันต่อมาพนักงานโรงแรมถามว่ามาจากไหน พอรู้เท่านั้นแหละว่าเป็นคนกัมพูชาก็เปลี่ยนท่าทีแล้วก็แจ้งว่าคุณพักที่นี่ต่อไม่ได้ละ ชาวกัมพูชาวัย สามสิบสี่ ค่ะ ทำงานในเกาหลีใต้มานานถึง สิบสี่ ปี ก็เล่าว่าเขานั่งแท็กซี่ไปทำธุระ ระหว่างทางเนี่ยคนขับก็ถามว่าเป็นคนกัมพูชาหรือเปล่า ถ้าใช่เชิญลงจากรถได้เลย เขาก็เลยต้องลงแล้วก็ไปขึ้นรถเมล์แทนค่ะ ต่อมาค่ะ คนงานถูกเลือกปฏิบัตินะคะ หลายคนเนี่ยบอกว่าถูกเลือกปฏิบัติมากขึ้นโดยนายจ้างแสดงความไม่พอใจและคำพูดถึงประเทศของพวกเขาในแง่ลบค่ะ นายเอนะคะ ชาวกัมพูชาซึ่งทำงานในฟาร์มผัก โพสต์เล่าค่ะว่าเช้านี้นายจ้างถามเขาเสียงดัง ด้วยความโกรธว่าทำไมประเทศของแกถึงเป็นแบบนี้ ประเทศของแกนี่มันแย่มาก ทำให้เขาหมดแรงทำงานต่อนายเอยังเล่าอีกว่านายจ้างเนี่ยพูดเรื่องของคนเกาหลี สามร้อยสามสิบ คนถูกลักพาตัวในกัมพูชาด้วย แล้วผมก็ตอบไปว่าอาชญากรพวกนั้นไม่ใช่คนกัมพูชาแต่ว่าเป็นคนจีน และเป็นคนเกาหลีเองนั่นแหละ ทำไมประเทศของเราจึงถูกเข้าใจผิดมาตลอด โพสต์นี้ของนายเอค่ะก็มีคนมาหลายร้อยคอมเมนต์เลย โดยชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าการลักพาตัวชาวเกาหลี สามร้อยสามสิบ คนนั้นเป็นข้อมูลเท็จจากสื่อไทยค่ะ ข้อเท็จจริงก็คือมันมีสถิติค่ะที่เก็บรวบรวมโดยพรรคการเมืองของเกาหลีใต้เอง ข้อสามค่ะ นักศึกษาขแมรในเกาหลีนะคะ อีรินค่ะ เธอเป็นนักศึกษาชาวกัมพูชา ยี่ สิบเก้า ปีนะคะอายุซึ่งเรียนปริญญาโทอยู่ที่เกาหลีมานาน สี่ ปีด้วยกัน แล้วก็บอกว่าเธอเสียใจทุกครั้ง เวลาที่ได้ยินคนเกาหลีถามว่าทำไมประเทศของคุณมันอันตรายจัง ทำไมอาชญากรรมถึงบ่อยจัง ฉันรู้สึกเจ็บปวดที่คนพูดกันว่ากัมพูชาคือประเทศแห่งอาชญากรรม รายได้ของเรามาจากสแกมเมอร์หรือบอกว่าอย่าไปเที่ยวกัมพูชา โดยที่คนพูดก็ไม่ได้รู้จักกัมพูชาจริงๆ คำเหล่านี้กำลังทำร้ายประชาชนคนธรรมดาที่อยู่ในกัมพูชา อิรินมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชานั้นไม่ใช่ปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่งค่ะ แต่ว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาติที่ซับซ้อน ซึ่งเกี่ยวข้องกับจีนเกาหลีแล้วก็ประเทศที่สาม คนกัมพูชาเองก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้มากนัก ข้อสี่ ขอโทษแต่ทัวร์ลงมาต่อที่นางบีนะคะ ชาวกัมพูชาที่อยู่เกาหลีมานาน สิบแปด ปีค่ะ ได้รับสัญชาติเกาหลีก็เล่าว่าเธอโพสต์คลิปขอโทษ หลังทราบข่าวนักศึกษาเกาหลี แต่ว่าดันเจอทัวร์ลงจนต้องปิดคอมเมนต์ค่ะ บีเนี่ยบอกว่าฉันเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชา ในฐานะพลเมืองของกัมพูชา ฉันต้องขอโทษด้วยค่ะ มีคนเข้ามาถกเถียงอย่างดุเดือดค่ะ มีทั้งคนให้กำลังใจนะคะว่าไม่ใช่ความผิดของเธอ แต่ก็มีคนด่าเธอด้วยฉันเสียใจมากเมื่อเห็นคนเกาหลีคอมเมนต์ว่ากัมพูชาเป็นประเทศยากจนด้อยพัฒนา กัมพูชาเป็นเมืองสแกมเมอร์ กลับประเทศของแกไปซะ มีแมลงสาบอยู่ที่นี่อีกตัวหนึ่ง แล้วฉันก็เลยปิดคอมเมนต์ไป คุณบีนะคะบอกว่าพนมเปญเนี่ยมีคนจีนอาศัยอยู่จำนวนมาก รัฐบาลกัมพูชาอนุญาตให้คนจีนเข้ามาทำธุรกิจถูกกฎหมายได้ แต่ว่าก็มีการก่ออาชญากรรม เป็นสิ่งที่รัฐบาลเองก็คาดไม่ถึง ถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้รัฐบาลก็คงไม่ยอมให้เข้ามาอยู่แน่นอนแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ล่าสุดก็มีนักวิชาการเกาหลีใต้ออกมาเตือนสติสังคมค่ะ โดยศาสตราจารย์ด้านสังคมวิทยา มหาวิทยาลัยซองกุยุนวานนะคะ ออกมาเตือนสติเกาหลีนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของอคติแล้วก็คำพูดที่แสดงความเกลียดชังต่อชาวต่างชาติรวมถึงชาวกัมพูชาด้วย ศาสตราจารย์นะคะบอกว่าชาวกัมพูชาเข้ามาอยู่ในประเทศของเรา พวกเขามีส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม อาชญากรรมที่เกิดขึ้นในกัมพูชาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกัมพูชาในเกาหลีใต้ ในปี สองพันเจ็ด นักศึกษาเกาหลีก่อเหตุกราดยิงที่มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียเทคในอเมริกา ก็มีคนตาย สามสิบสอง คน ทำให้ชาวเกาหลีในอเมริกาถูกเกลียดชังเป็นอย่างมาก ทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และนั่นแสดงว่าสักวันหนึ่งเราเองก็อาจจะตกเป็นเหยื่อความเกลียดชังได้เช่นกัน ใช่หรือไม่ ศาสตราจารย์ตั้งคำถามค่ะ